สวัสดีค่ะ หน่อยพรทิพย์บูรณฤดีนะคะ อดีตเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการในองค์กรราชการขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาขอนำเสนอคอร์สการสื่อสารภายในแบบไร้รอยต่อนะคะอันนี้จะต้องถามก่อนว่าเพื่อนๆที่กำลังทำงานอยู่ในองค์กรต่างๆขณะนี้นะคะ เคยมีปัญหาเรื่องการสื่อสารกันบ้างไหมคะ การสื่อสารแบบที่เวลาที่หัวหน้าเราหรือเพื่อนร่วมงานของเราเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่น เจ้าหน้าที่รปภแม่บ้านหรือช่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาส่งสารกับท่านมาบอกกับท่าน มาสอนงานก็ดีหรือว่ามาบอกให้ท่านไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือฝากข้อความจากท่านไปถึงอีกคนนึงอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของการสื่อสารเนี่ยแล้วท่านฟังเขาไม่เข้าใจแล้วไม่กล้าถามกลัวเขาจะคิดว่าท่านโง่แล้วท่านก็เอาข้อความนั้นไปส่งต่อแล้วมันเกิดการผิดพลาดส่งผลกระทบเสียหายไปในเรื่องของการงานรวมไปถึงพอเกิดงานเสียปุ๊บความสัมพันธ์เรามาเราไม่พอใจอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันเป็นปัญหาเล็กๆนะคะจุดเริ่มต้นเนี่ยมันจุดเล็กๆแต่มันบางทีมันส่งผลกระทบใหญ่โตนะคะเลยเถิดไปถึงความสัมพันธ์กลายเป็นไม่ชอบขี้หน้าอะไรกันไปโน่นเลยนะคะ ก็คือถ้าท่านคิดว่าท่านมีปัญหาเหล่านี้นะคะแต่คิดว่าคอร์สนี้นะคะตอบโจทย์ท่านได้คอร์สนี้จะแก้ปัญหาท่านได้นะคะถ้ายังไงแล้วก็มาพบกันที่ KCT Academy นะคะ